สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว เพจทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็ ช่องของ Toru Fairfairloei นะครับ จะมา แนะนำวิธีการ แอปโคลนของ PES สองพันยี่สิบ นะครับ สำหรับ โทรศัพท์ Android นะครับ Android นะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ช่อง Toru Fairfairloei นะครับ อันดับแรกเราต้องมี แอปตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะ เอ พี เค APK Editer Pro นะครับ ตัวนี้นะ นี่ครับ เข้าไปใกล้ๆกัน นะ เข้าไปเลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างนะครับ ให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดได้นะครับนะครับ ให้เข้าไปตรงนี้นะครับ แนะนำสำหรับโทรศัพท์ที่ที่ support สำหรับแอปนี้ก็มีส่วนมากผมใช้ Oppo นะครับ Oppo เอ แปดสาม นะครับอาจจะเป็นรุ่นเก่าแต่ว่าสามารถ ทำโคลน แอปนี้ได้นะครับ แต่ถ้าใครมี โทรศัพท์อื่นๆยี่ห้ออื่นก็ลองดูนะครับนะถ้าไม่ได้ก็คือ ต้อง ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ คือไม่ได้จริงๆนะท่านต้องใช้แอปอื่นแล้วแหละนะครับ นะก็ลองทำดูนะครับเผื่อได้นะครับ ไม่เสียหายนะ ต่อไปนะครับให้เลือกที่ select เอ พี เค from app นะ ตัวนี้นะครับเนี่ยดูช้าไปละ นะ นะแล้วก็เลื่อนหา แอปที่เราจะโคลนนะครับ ก็คือ PES สองพันยี่สิบ แน่นอนนะครับ เข้าไป เสร็จแล้วก็เลือกที่ Common Edit นะครับ Common Edit เข้าไป จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะ ตอนนี้ผมมีถึง ยี่สิบเจ็ด ไอ ดี นะ ผมจะทำ ไอ ดี ที่ ยี่สิบแปด สดๆร้อนๆให้ดูเลยนะครับ อันนี้ยังไม่เคยมีนะ ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปด ไอ ดี ที่ ยี่สิบแปด นะ เดี๋ยว ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ใส่วงเล็บเข้าไป แล้วก็ใส่ ยี่สิบแปด นะครับ ใส่ ยี่สิบแปด แล้วก็ปิดวงเล็บ แล้วก็ถัดมาตรงนี้ นะท้ายตรงนี้ก็ให้ใส่ ยี่สิบแปด เหมือนกัน ยี่สิบแปด ลงไปนะ จากนั้นให้ทำการ อาจจะช้านะครับ ให้ทำการ ให้เพื่อนกดเซฟนะครับ กดเซฟรอประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ สองถึงสาม นาที รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดช่วงนี้ไปนะ นะครับ เพราะว่ามันจะรอนานนิดนึงนะครับ ครับ อันนี้ก็ เซฟเสร็จ เรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตา แบบนี้ นะ ทีนี้ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ ใครจะได้ไม่ได้ก็อยู่ที่ขั้นตอนนี้นะ เซฟเสร็จก็ ขึ้นหน้าตาแบบนี้ ต่อไปขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรากดที่ install เห็นไหมครับ เพื่อนๆ install กดเข้าไปเลย อ่าไม่ไม่ติดล่ะ อ่าไปแล้ว มันจะขึ้นอย่างนี้นะ แต่ไม่เป็นไร ไม่ทราบกำลังปรับสภาพของแอปนะครับ จะขึ้นอย่างนี้ นะมาแล้ว ถ้าใครไม่ได้จุดนี้นะครับ เพื่อนๆก็คือ จบเลยนะ จบเลย ถ้าใครขึ้นอย่างนี้ก็คือ ขอแสดงความ ดีใจด้วย ยินดีด้วยนะ คือก็คือได้แล้ว ติดตั้งเลย คลิปจะโดนแบนหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่รู้นะครับ คลิปนี้เพราะว่าไม่แน่ใจว่ามีลิขสิทธิ์หรือเปล่า อันนี้รอสักครู่ นะไม่นาน ขั้นตอนวิธีการมันก็ เยอะนิดนึงนะครับ เยอะเยอะค่อนข้างเยอะ แต่ว่า มันก็ทำได้ไม่ยากนะครับ ไม่ยากไม่ยากเลย นะเพียงแค่ทำตามขั้นตอนนี้ก็ ใช้ได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ได้แล้วเนี่ย ติดตั้งแอปพลิเคชันแล้วนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ กดเสร็จสิ้นเลย เสร็จสิ้น เห็นไหมครับ เสร็จสิ้นแล้วก็ออกก่อนนะ ออกก่อน อ่า ลืมแนะนำเพื่อนๆไปอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ยัง ไม่เคยโคลนนะครับ ก็คือ เริ่มโคลนเป็นครั้งแรกเนาะ ตอนนี้ก็ให้ใส่เลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งนะ เพราะว่าเป็นเป็นแอปตัวที่หนึ่งที่ที่เพื่อนโคลนนะ ใส่เลขหนึ่ง ตัวนี้ก็ให้ใส่เลขที่ หนึ่งเหมือนกัน เลขหนึ่งเหมือนกันนะ เสร็จแล้วให้กดเซฟตัวนี้ไปนะครับ อันนี้ของผมที่ทำให้เป็นตัวอย่างก็คือผมมียี่สิบเจ็ด ไอ ดี แล้ว นะ ผมทำเมื่อกี้ผมทำยี่สิบแปด ไอ ดี ไปทีนี้ออกเลยเพื่อนๆออกออกออกจากโปรแกรมไปเนาะออกออกจากหน้านี้ไปเลยครับ ออกไปเลย ไปดูที่ หน้าจอโทรศัพท์ของเรามันจะเด้งขึ้นมา ดวงผมเป็นยี่สิบแปดใช่ไหมครับเมื่อกี้ผมแอปเป็นยี่สิบแปดนี่เห็นไหมครับ มาแล้วยี่สิบแปด นะ มาชมกันต่อนะครับ นะอันนี้หลังจากที่เพื่อน แอปโคลนเสร็จนะครับ นะก็ให้เข้าไปที่ ก่อนอื่นต้องเปิดตัวเกมก่อนนะครับเปิดตัวเกม เพิ่ม เปิดตัวเกมก่อน นะมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับให้ยุบลงไป ยุบ ยุบ ยุบลงไป แล้วก็มาเข้าที่โปรแกรมจัดการไฟล์ครับตรงนี้นะ เข้าไปเลย เสร็จแล้วก็เลือกที่ที่เก็บข้อมูลโทรศัพท์นะครับนี่นะครับที่เก็บข้อมูลโทรศัพท์นะครับต้องมีพื้นที่เพียงพอนะครับอย่างน้อยก็สองจิกขึ้นนะ เสร็จแล้วก็เลือกไฟล์ทั้งหมด ไฟล์ทั้งหมดนะครับแล้วก็ไปที่ Android นะ Android นะ Android ทุบ เสร็จแล้วไปที่ โอ บี บี นะครับ เมื่อกี้ผม แอปโคลนของ Pes สองพันยี่สิบ เป็นโคลนที่ ยี่สิบแปด นะครับเป็นโคลนที่ ยี่สิบแปด นะ โคลนที่ ยี่สิบแปด ดูเลขท้ายนะครับเนี่ยเลขท้ายตัวภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมีคำว่า ยี่สิบแปด เห็นไหมครับเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะไม่มีไฟล์นะเข้าไปแล้วมันจะไม่มีไฟล์ นะถ้าเพื่อนทำเป็น อันที่หนึ่ง นะครับอันที่หนึ่งอันที่หนึ่งอันที่หนึ่ง นี่ครับต้องเข้าไปตรงนี้ไม่มีไฟล์นะ ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมจะทำให้เพื่อนดูว่า เราจะทำยังไงต่อไปนะครับก็คือ ทำไงต่อไปให้โปรแกรมมันเปิดได้นะครับ ให้ให้เกมเปิดได้ เราก็ไปเลือกตัวต้นฉบับ ที่ยังที่ไม่มีเลขอะไรเลยต่อท้ายนะครับคือตัวนี้นะตัวนี้เห็นไหมครับ มันก็จะมีไฟล์อยู่สองไฟล์ นะ ให้เราเลือกเลย กดเลือก แล้วก็ติ๊กถูกทั้งสองไฟล์นะแล้วก็ คัดลอกไปยังนะครับคัดลอกไปยัง กลับไป นะของเพื่อนก็ เป็นเลขหนึ่งใช่ไหมครับก็เข้าไปที่เลขหนึ่งเนี่ย เราไปกดคำว่าวาง นะรอสักครู่ ถ้าไม่เข้าใจก็ inbox มาถามได้นะครับ ทำได้จริงครับถ้าเกิดมาถึงขั้นตอนนี้แล้วทำได้จริงๆต้องรอ ถ้าเกิดโทรศัพท์ใครที่ สเปคไม่สูงก็แป๊บเดียว นะครับถ้าเกิดใครที่โทรศัพท์ใครที่สเปคต่ำก็ต้องรอนานหน่อย นะอันนี้รอสักครู่ที่มันโหลดอยู่ เดี๋ยวผมจะตัดช่วงนี้ไปนะครับ ครับเพื่อนๆครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็คือ ต้องต้องสังเกตดีนะครับ ข้างบนเนี่ยก็คือเห็นไหมฮะ jp dot konami dot pesum ตรงเนี้ยต้อง ตัวเนี้ยที่ แอปของของเพื่อนก็คือเป็น เป็นแอปที่หนึ่งนะครับ ก็คือเป็น เลขหนึ่งที่ ที่ที่เราใส่กันตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะครับ คือต้องเป็นเลขหนึ่ง แล้วก็ต่อไป นะ ต่อไปตรงนี้นะ เราเปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับ นะวิธีการเปลี่ยนก็แล้วแต่โทรศัพท์ แบบไหนนะครับสำหรับโทรศัพท์ของผมก็กด แช่ไว้นะ กดแช่ไว้ แล้วก็เปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับ แล้วก็คลิกไปตรง ใต้ภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับ ให้มันเหมือนกับ นี่นะครับ เห็นไหม jp dot konami dot pesum หนึ่งนะครับ เห็นไหม jp dot konami dot pesum ต้องใส่เลขหนึ่งเข้าไป นะนี่ง่ายๆนะครับ ง่ายๆใส่เลขหนึ่งเข้าไปแล้วกดบันทึก นะ แล้วก็ ถัดมาอันที่สองเหมือนกันกดแช่ไว้สำหรับโทรศัพท์ผมนะ กดแช่ไว้แล้วกดเปลี่ยนชื่อไฟล์ ของเพื่อนก็แล้วแต่ ยี่ห้อไหนนะครับ ก็ให้เปลี่ยนชื่อไฟล์ให้ได้ นะก็เพิ่มเลขหนึ่งเข้าไปแค่นั้นเองนะครับ ใส่เลขหนึ่งเข้าไป ใส่เลขหนึ่งเข้าไปนะ อ่านี่เป็นเลขสองละ เดี๋ยว L L อ่าเลขหนึ่งเข้าไปแล้วกดบันทึกนะเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ ตรวจสอบดูว่าถูกไหม ขอให้เลขตรงนี้เหมือนกัน ตรงกันนะครับ เลขหนึ่งนะ เลขหนึ่งเลขหนึ่งเหมือนกัน ทุกอย่างใช้ได้นะครับ เสร็จแล้วออกไปเลย นะกดครับย้อนกลับไป แล้วไปเข้าเกมดูเลขหนึ่งนะ เลขหนึ่งเลขหนึ่งเห็นไหมครับ ผมจะเข้าเกมแล้วทีเนี้ย อ่ะ ดูสิเข้าได้ไหม มาแล้วครับ เห็นไหมได้แล้ว นะอันนี้คือเข้าเกมได้แล้วนะผมไม่เข้าไปหรอกเพราะว่า ไอ ดี นี้ผมรู้สึกว่าผมจะขายไปแล้วแหละ นะครับ ผมไม่เข้า ถ้าเข้ามันก็จะเป็นอย่างนี้นะเพราะผมขายแล้วดูเห็นไหม เดี๋ยวนะ ลองกด continue ดู อันนี้ยังไม่เคยเข้าเลยเพราะว่าขายไปแล้วก็เลยไม่เคยเข้า ดูจะเข้าได้ไหม ขายไปแล้วก็เข้าไม่ได้นะ แต่ว่าอัปโหลดอย่างนี้ได้ดาวน์โหลดอย่างนี้ได้นะ นะเห็นไหมฮะคือขึ้นลักษณะแบบนี้ก็คือ โดนล็อกอินเข้าไปที่ ไอ ดี อื่นแล้วที่ที่เครื่องอื่นที่คนอื่นแล้ว นะครับ ไอ ดี นี้คือเข้าไม่ได้แล้ว นี่ก็คือจบวิธีการแอปโคลนของ APK Editer pro นะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ กด ถูกใจกดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ช่อง Toru Fair fairLoie นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ถ้ามีอะไรสอบถามก็ inbox หรือสอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ